คนที่ใครเตือนไม่ได้เลยก็คือคนมีกรรม แล้วมีกรรมยังไง เคยสงสัยกันบ้างไหมคะ วันนี้เรามาฟังเหตุผลกันค่ะ ผู้ที่ไม่รับฟังคำตักเตือนจากใครเลย ก็เหมือนคนมีกรรม เป็นกรรมหนักที่ทำให้ขาดซึ่งกัลยาณมิตร คนเราทุกคนควรจะมีกัลยาณมิตรไว้ แม้พระพุทธองค์ยังทรงตรัสเลยว่ากัลยาณมิตรก็คือทุกสิ่งอันที่นำไปสู่หนทางอันประเสริฐในชีวิตของเรา ควรจะมีกัลยาณมิตรไว้ข้างกาย กัลยาณมิตรนั่นหมายถึงผู้รอบรู้ทรงภูมิมีคุณธรรม และยังเป็นผู้ที่หวังดีต่อเรา ไม่ใช่เพียงให้กำลังใจในยามท้อแท้เท่านั้นนะคะ แต่ยังต้องมองเห็นข้อบกพร่องของเรา และมีความกล้าหาญที่จะตักเตือนเราด้วย มีผู้คนมากมายโชคร้ายมีกรรม เพราะขาดซึ่งกัลยาณมิตร บางคนขาดกัลยาณมิตรเพราะไม่เคยพบผู้รู้ แต่บางคนก็ขาดกัลยาณมิตรเพราะไม่ยอมฟังใคร ไม่ยอมให้ใครสอน ขาดกัลยาณมิตรเพราะเป็นคนหลงตนเอง ถือทิฏฐิมานะอัตตาเป็นใหญ่ โลกนี้ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง ไม่มีใครเก่งทุกเรื่อง เรารู้เฉพาะเรื่องที่เรารู้และทำได้ดี เฉพาะเรื่องที่เราถนัด เป็นความจริงที่แสนตลกนะคะ แผ่นฟ้ากว้างใหญ่ ย่อมมองเห็นง่ายกว่าปลายจมูกของเราเสมอ ถ้าจะให้พูดกันจริงๆ แล้วก็คือเวลาที่เรามีข้อผิดพลาด ตัวเรามักจะมองไม่เห็นข้อผิดพลาดนั้น หรือถ้าเห็นก็จะบอกว่าปล่อยมันไปเถอะ มองข้ามไปบ้างก็ได้ ไม่ต้องปรับปรุงหรอก นานวันเข้าก็กลับกลายเป็นนิสัยไม่ดีติดตัว หรือที่เรียกกันว่าคนมีกรรมไม่ดีติดตัวนั่นเอง จะเกิดอีกกี่ชาติก็เป็นคนนิสัยไม่ดีแบบเดิมที่แก้ไม่หาย แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรามีกัลยาณมิตรที่จริงใจ บอกความจริงให้เรารู้แต่เนิ่นๆว่าสิ่งที่เราทำบางเรื่องมันไม่ดีนะ และเราก็นำรับฟังนำไปปรับปรุง แก้ไขวันละนิดวันละนิด จนกลายเป็นนิสัยดีใหม่ๆ อย่างนี้เราก็เรียกว่าคนมีกรรมดีติดตัวมานั่นแหละค่ะ ขอขอบคุณบทความดีๆจากอาจารย์พศินอินทรวงศ์นะคะ